สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันเปลี่ยนบ่ได้ดอกพี่น้องเลยมันติดปาก เอาเอาตามนี้ละเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆเนาะทักทายกันมือกล้องกับมาคลิปนี้นะคะอ่าหลังจากมีคลิปนอกนอกบ้านอ่าคลิปอยู่ตามป่าอยู่ป่าไม้อยู่สวนรุกขชาติวนารมณ์ไปหาเล่นกับกระรอกกระแตมาเนาะบัดตานี้ก็มานั่งอัดคลิปอยู่ในบ้านพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจค่ะที่ติดตามซอยกันเบิ่งซอยกันแชร์ทักทายแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ ขอบคุณพิเศษ เอฟ ซี อีหลาอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุขุสุขคนค่ะ เบิ่งหันเบิ่งคลิปอ่ากับแอดมินมหาแม่
ว่า
เบิ่งหันนี่เบิ่งคลิปอ่าแอดมินมหาเล่าไทยเจ็ดประจันบานไหม
อืม เจ็ดประจัญบาน เคยได้ยินแต่ เคยได้เบิ่งแต่หนังแหล้ว หนังไทยแต่กี้
เจ็ดประจันบาน
แม่น เจ็ดประจัญบาน
แต่นี่คือคุณพ่อข้าราชการตำรวจเกษียณเจ็ดประจันบาน
อือฮึ
คุณพ่อท่านหนึ่งบอกว่าเพิ่นอายุเจ็ดสิบห้าแล้วเด้
อืม
เกษียณมาจากปีสิบ สิบห้าปีแล้วว่าเนาะก็คือว่างสะดวกสบายอ่าบ่มีหยังเฮ็ดคนบ่มีเวียกเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เพิ่นว่า
<chuckles> ก็แนวนั้นซั้นตั่วล่ะเออ
คนบ่มีเวียกแล้วเฮ็ดหยังว่าตานี่มื้อนั้นเห็นมาบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งแม่นบ่
อือฮึ
จำทะเบียนรถเพิ่นได้บ่สามสาม
สามสาม สามแม่น
สาม สาม
นั่นบาบึ้ย
อ่า นะว่าตานี่เพิ่นตามอีหลาอุ๋งอิ๋งศรีรัตนะก็ไปแล้วก็มื้อคืนนี้อยู่ไสอ่ามื้อมื้อคืนนี้ก็ไปมื้อคืนนี้บัดตานี้มื้อแลงนี่
อุ่มเม้าบ่
ฮะมื้อแลงนี่บ้าน
บ้านอุ่มเม้าตำบลอุ่มเม้า
แมน
อำเภอโพนทอง
แมน
จังหวัดร้อยเอ็ด มื้อแลงนี้ <clears throat>
มื้อแลงนี่ก็จะเป็นคืนที่สาม
โอ้
ในการตามลูกสาว
นำไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่า เอาแบบสามคืนต่อเลยบ่
แมน อาจจะไล่ขึ้นคนนี้บ่จักเนาะแต่ว่าเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือคืนที่สามก็เลยแบบอุ้ยบ่เว้าบ่ได้แล้วจังซี่เนาะเพราะว่าอ่าโพดแล้วอ่ามื้อคืนนี้อยู่บุรีรัมย์เนาะ
บ่ อืม แม่น
อ่าอยู่หนองหงส์อยู่บุรีรัมย์ก็คือมีศรีรัตนะ
อือฮึ
มีหนองหงส์บุรีรัมย์และมื้อแลงนี้อยู่
โพนทอง ร้อยเอ็ด
อ่าอยู่ร้อยเอ็ดนะคะบ้านอุ่มเมาหมองนี้ที่ว่ามื้อนั้นยกเลิกไปเลื่อนมาเป็นมื้อนี้เพราะว่าแม่นบ่แม่นหม่องเดียวกันแม่นบ่นี่
พายุแม่น แม่นเดีย หม้องเดียวกันนี่ตั่วเนาะ
แม่นบ่มื้อนั้นอุ่มเมาเด้เนาะ
โพนทอง อืมแม่นๆ
ที่ว่าฝนตกน่ะแม่นบ่คะพี่น้องอันเห็นพ่อการชัยแน่เห็นแอดมินมหาแน่คุยกับเพิ่นอยู่ไลฟ์สดอ่าแอดมินมหาน่ะไลฟ์สดพ่อการชัยน่ะถ่ายคลิป
อืม
<laughs> พ่อการชัยว่าบ่เคยเห็นเด้แบบนี้คือตามตามลูกสาวแบบนี้นะเพิ่งเคยเห็น เจ็ดท่านนะคะ
เจ็ดประจัญบานเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ
เจ็ด ตำรวจอ่า
ซึ่งเกษียณอายุแล้วเนาะ
เกษียณอายุราชการแม่น
ก็ ถือว่าพากัน เลาะ
ฟรีสไตล์
เที่ยว
เออ
อืม หลังเกษียณ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
มักแนวใดก็ไปแนวนั้น คือเพิ่นว่านั่นล่ะ เพราะว่าเกษียณแล้วพี่น้อง
แม่น แม่น ถ้า ถ้าเกษียณแล้ว ถ้าเงินเหลือกินเหลือใช้คือเพิ่นก็สิไป ก็สิไปแบบนี้ล่ะนะคะ
บ่เดือดร้อน
<laughs> แต่ว่านี่ก็เลยเป็นคำตอบได้ในโตเลยนะ
เออ
หลายคนมาคอมเมนต์บ่เห็นตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือเก่าเลยบ่เห็นหยังเฮาก็เว้าไปทุกคลิปเลยว่าหลังๆมาประมาณ สองถึงสาม เดือนเฮาตามอยู่พอตามแล้วยอดวิวเฮาบ่ได้ เมื่อยอดวิวไม่ได้ รายได้มันก็ลด
อือฮึ
รายได้ลดบัดตานี้เฮาสิเอาเงินไสไปตามพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้พิมพ์เงินได้เด้ค่ะ แต่ว่าถ้าพี่น้องเบิ่งคลิปถ้าพี่น้องอันนี้เฮาได้รายได้เฮาก็ตามได้คือเก่า แต่ว่าหลายคนก็ยังมาคอมเมนต์ถามสาวน้ำยืนและบ่แม่นคอมเมนต์ถามดอกคอมเมนต์เชิงต่อว่านะ
อืม
สาวน้ำยืนใส่เข้ามาเชิงต่อว่า เหมือนกับทุกวันนี้ไม่เห็นตามลูกสาวเหมือนเดิมเลยแบบ
อยากให้ตามทุกงานก็โอนค่าน้ำมันรถมามื้อละพันสิตามให้
เอาจังซั่นเลยบ่
แม่น
อ่านะเอาติล่ะ
มีผู้ใดใจบ่ล่ะอันซุมอันซุมว่า
มีผู้ใดใจบ่ล่ะแม่นบ่
มาอุบลก็ไม่ไปถ่ายตาบ่มื่นบ่
ไปทุกงานอ่า
แม่น
สาวน้ำยืนก็เลยว่า โอ้เนาะแล้วแต่จะเว้ากันไปนั่งเทียนเว้าหลับตาเว้า
อืม
มิน่าล่ะคลิปสาวน้ำยืนบ่มีคนเบิ่งคือ
อุบลน่ะ
อ่า
งานใดบ่ไป
เดี๋ยวบัดตานี้ที่เฮาว่าเนาะ
อืม
ที่ว่ามิน่าละยอดวิวมันบ่ขึ้น ก็เพราะคุณไม่ดูไงว่าเราไปไง
ใช่
แม่นบ่มันก็เลยบ่มียอดวิวยอดวิวมันถึงสองร้อย สามร้อยเพราะว่าคุณไม่ดู คุณก็ไม่เห็นว่าเราไป
แล้ว
แล้วคุณก็มาต่อว่าเราว่าเราไม่ไป
แม่
อ่า
แล้วไปน่ะก็ใช่ว่าจะเอาคลิปมาลงได้
อ่า
เอามาลงได้
อ่า
แต่ลงแล้วมันเป็นผลเสีย
อืม
ผลเสียกับช่อง
ค่ะ
ก็คือมันมีแต่แนวลิขสิทธิ์ทั้งเบิด เอามาลงแล้วมันก็ติดเหลืองติดแดง
เฮาก็เลือกมาแม่นบ่อืม
แม่น อืม
เพราะฉะนั้นข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่างสาวน้ำยืนจะเว้าและอธิบาย ถ้าคนตามสาวน้ำยืนอีหลีจะเข้าใจ แต่คนที่มาตั้งประเด็นอ่ามั่วซั่วนะคะ แล้วก็ต่อว่าให้สาวน้ำยืนเนี่ยคือถือว่าคุณตั้งเป็นคนที่สรรหาประเด็นดราม่า
แม่น
มามาต่อว่าบัดตาเนี่ยก็เลยมาเห็นมาเห็นคุณพ่อ มาเห็นคุณพ่อไอ้เจ็ดประจันบานนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยว่าโอ้ยถ้าเป็นคือคุณพ่อนี่เด้อข่อยก็สิตามสู่งานคือกันพู้นไอ้การใช่ปะบ่ตามไปฮอดพู้นบ่วัดหลวงพ่อพระไสยพู้นบ่ว่าซั่น
หนองคายบ่
<laughs> ก็บ่ฮู้คือกันเนาะนะ
จริงๆ คนทุกคนเรามันก็มีข้อจำกัดทั้งนั้นล่ะคันสิให้เลานำซุงาน
คือ แม่น
มันก็บ่ได้ซุงานดอก
แม่นงานปิดฤดูกาลจั่งซี้เนาะงานเปิดฤดูกาลเป็นงานสำคัญจั่งซี้คือจั่งอ้ายกานต์ชัยเลาก็บอกว่าคือจั่งมื้อปิดฤดูกาลเนี่ยมันเป็นมื้อสำคัญสำสำหรับอ่าวงสำหรับอีหล่าสำหรับศิลปินน่ะก็อยากจะเชิญคุณพ่อทั้งเจ็ดท่านเนี่ยไปคือกัน
อืม
แต่ด้วยข้อจำกัดเห็นบ่ทุกคนก็จะมีข้อจำกัด
อืม
คุณพ่อบางท่านเพิ่นก็บอกว่าอุ๊ยไม่ได้
อืม
ยี่สิบเก้ามิถุนายน เลี้ยงรุ่นเพิ่นว่านั่น
อืม แม่น
เลี้ยงรุ่นเพิ่นว่าบางท่านก็บอกว่า ติดงานนั่นงานนี่ก็เลยแบบนั่นเห็นบ่พี่น้องทุกคนมีข้อจำกัดแล้วก็มันมันบ่แม่นประเด็นดอกว่าว่าว่าเฮาบ่ได้ตามทุกงานแล้วยอดวิวเฮาบ่ขึ้นบ่แม่นสาวน้ำยืนเว้าถึงองค์ประกอบหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้ยอดวิวสาวน้ำยืนลดซึ่งสาวน้ำยืนก็ฮู้โตดีว่าการที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ็ดอีหยังหลายๆอย่างหรือว่าอ่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างมันก็มีส่วนในการเฮ็ดให้เฮ็ดให้ยอดวิวบ่คือเก่าต่อให้ตาม สองสาม เดือนก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนตามมายอดวิวมันก็บ่คือเก่าพี่น้องเพราะฉะนั้นมันมีองค์ประกอบต้องไปฟังคลิปที่สาวน้ำยืนเว้าตอนที่ออกไปถ่ายอยู่สวนสวนอ่าวนารมณ์นะคะจึงจะเข้าใจในประเด็นต่างๆเนาะถ้าว่าซั่นคนที่เขานั่งเว้าอยู่บ้านเขาก็บ่มียอดวิวเท่านั้นติแต่นี่คนที่เขานั่งเว้าข่าวอยู่บ้านบางคนยอดวิวเขา สองสาม แสนมันต้องเป็นประเด็นเป็นคอนเทนต์เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสาวน้ำยืนเข้าใจเพราะฉะนั้นมองนี่สาวน้ำยืนก็ยังเฮ็ดบ่ทันถึงหม่องหันก็คือยังไม่อยู่ในใจของของ เอฟ ซี ที่ติดตามของผู้ติดตามแม่นบ่ล่ะเพราะฉะนั้นบ่ได้โทษไผเด้คือโทษเจ้าของความสามารถเฮาบ่ทันถึงเพราะว่าถ้าถ้าว่าซั่นคนที่เขาเว้าข่าวอย่างเดียวเขายังบ่ได้ติดตามอีหล่าเลยแม่นบ่ยอดวิวเป็นแสนแสนสองแสนบางช่องนี่สี่แสนห้าแสนแต่ล้านก็มีแม่นบ่ถ้าว่าซั่นเขาคือสิได้ยอดวิวค่ะซั่นเพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันมีพี่น้องแต่ว่าการที่มาพิมพ์แบบมั่วซั่วแบบประมาณขนาดน้องมาเล่นที่อุบลราชธานีคุณก็ยังไม่ไปไม่ไปตามไม่ไปดูน้องเลยไม่ไปถ่ายคลิปน้องเลยอันนี้คุณนางเทียนเว้าแล้วมั่วนะคะมั่วจริงๆมั่วมาก
บ่แม่นมั่วธรรมดาล่ะเป็นคน เป็นคนมีอคติต่อคน มันก็เป็นแนวนั้น
<laughs> แล้วก็จะมีคนมาเสริม
แล้วก็บ่ได้เบิ่ง เออ
อ่าแล้วก็จะมีกองกองยังก็เอิน
กองแต๊ก
เออ
อืม
มาเสริมนะคะใช่ไม่เห็นตามจริงๆด้วยอ่า
อืม คือสิเว้าสู่ฟัง คือการตามอะ
<laughs> พวกเดียวกัน
การตามอะ
อ่า
ถ้าไกลค่าใช้จ่ายเยอะ
แมน
แล้วตามทุกวันน่ะ เดือนละ ห้าหมื่น ไม่ต่ำ ห้าหมื่น นะถ้าจะตามทุกวันน่ะ
แมน
ถ้าคุณรู้ คุณเคยตามแค่สักอาทิตย์หนึ่ง
อ่า
คุณจะรู้เลยว่า ค่ากินค่าอยู่ค่าน้ำมัน
คุณหมดเยอะขนาดไหน
อ่า
อ่า
เดือนหนึ่ง ห้าหมื่น
จ้ะ
อ่า แล้ว แล้วถ้ามันไม่มีรายได้เข้ามา มีรายได้อยู่เดือนละ หมื่น อย่างเงี้ย
จ้ะแล้วคุณจะไหวไหมกี่เดือนแม่นบ่
คุณจะไหวไหมล่ะปีหนึ่ง ห้าแสน
อ่า
คุณไหวไหมล่ะ อา
อ่าถ้าถามว่าแล้วก่อนหน้านี้ทำไมคุณตามได้ก็ก่อนหน้านี้ยอดวิวมันได้ไง
อืม แม่น มัน
เมื่อมีมันสอดคล้องกันมันสอดรับกันอยู่แล้วเดี๋ยวก่อนหน้านี้ยอดวิวมันได้พี่น้องก็เห็นแม่นบ่เมื่อเห็นรายได้มันก็มีแม่นบ่เฮาก็ตามได้มีหอนมาไล่ให้อีหลาพุ่นเหลือหอนมาไล่ให้อีหลาพุ่นแต่ทีนี้พอมันไม่ได้เมื่อมันไม่ได้เราก็ต้องปรับแม่นบ่เฮาฝืนไปเฮาควักกระเป๋าซุมื้อเด้ควักไปควักมาก็สิเบิดตัวเฮาแม่นบ่เกษียณมาสิได้เลาะบ่ว่าซั่น
ไม่รักน้องแล้วเพิ่นว่า
<chuckles> สิคือคุณพ่อบ่
อืมเปลี่ยนไปเพิ่นว่า
เออนะ
โอ้
อา
ข้อยก็เบิดความสิเว้าคือกัน
เดี๋ยว <chuckles>
ความฮัก ความฮักเด้อ
เบิ่งกันอยู่แค่นี้บ่นั่นน่ะ
เออเบิ่งกันแค่นี้บ่ เบิ่งบ่ตามนี่บ่
เออ เออ
ความฮักนั่นข้อยสองคนฮักมาก่อนเจ้าอีก ลางคนนะ
แม่น
อืม
แม่น
เฮ็ดในสิ่งที่ซุมเจ้าเฮ็ดเนี่ยข้อยเฮ็ดมาก่อนเจ้าอีก
อา
อืมแต่ว่าพอมาตอนหลังเนี่ยก็คือ
เพราะ
คือองค์ประกอบของน้องมันใหญ่ขึ้นพ่อแม่ฮักแม่ฮักใหญ่ขึ้น
ข้อ อา อืม
ซึ่งเราก็กำลังแค่เนี้ย อืม
อืม
เราก็เออถอยๆมา คนอื่นเขา support น้องเยอะแยะมากมาย
แม่น เราก็อยู่ในส่วนที่เราเฮ็ดได้อา
อ่า ใช่เอาเท่าที่ทำได้ รัก
แม่น
รักอะรักแน่นอนอะ
แต่เราก็เอาพอดีพองามตามที่เราเฮ็ดได้
แม่น
เดี๋ยวประเด็นนี้ก็จั่งคุยกันอีกพี่น้องเดี๋ยวสาวน้ำยืนจะไลฟ์สดคุยกันอยู่
อืม
เพราะว่ามีหลายอย่างที่อยากให้พี่น้องถาม คนที่เป็นปัญหาเด้อ คนที่ คนที่มาคอมเมนต์เป็นปัญหาเนี่ย เข้ามาถาม เดี๋ยวสิตอบ
จ้างมันก็บ่มาถึงเวลานั้น
<laughs> นะคะ แต่ว่าคลิปนี้อยากจะ อยากจะเว้าสู่ฟังว่า ป๊าด แหมใจแหม ใจคุณพ่อ ใจคุณพ่อข้าราชการตำรวจเกษียณนะคะ ที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่เข้าใจ แต่ฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งส่ำใด จั่งได้ตามแบบนี้พี่น้องว่า ลองคอมเมนต์มาเบิ่งนะคะ เจ็ดประจัญบาน วันนี้ถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่อุ่มเม่า
ตำบลอุ่มเม่า อำเภอโพนทอง
อ่า
จังหวัดร้อยเอ็ด
แล้วพี่น้องก็ไปม่วนซื่นกับอีหล่าเด้อค่ะเด้อ ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ